สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกมื้อหนึ่งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ เมื่อวานนี้ ให้วิ่งรูด9กับ0นะครับมา90มาแบบแฮตทริกเลยครับมาแบบยาวๆเลยครับ แต่ว่าบ่มานำกันครับ ไปอยู่ข้างหน้าซะครับ พิเศษกับ0บนเก้าล่างครับ ปกติก็90มาบนครับ VIP กับ9บน9ล่างเลยครับ สายวิ่งรูดมีเฮแบบยาวๆครับเมื่อวานนี้ ครับมาตามกันต่อครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็ยังเป็นเก้าอยู่นะครับ93526ครับมื้อนี้ เก้าก็ยังเด่นอยู่คือเก่าครับมื้อนี้วิ่งรูดเป็น9กับ3ครับ2ตัวเป็น9กับ3ตัวเดียวเป็น9ครับ ชุด2ตัวเจาะครับ แนวทาง2ตัวเจาะ93 95 92 96 32 35 30 36ครับ มื้อวานนี่ผิดพลาดครับ ให้วิ่งรูด9กับ0ครับ ตัวเจาะผัดมาเอา3ครับ มันก็เลยบ่เข้าครับที่จริงต้องเอา0ครับเป็นตัวหลักครับ ครับชุด3ตัวครับ935 936 532 326 536ครับ ตัวเน้นครับ ตัวเน้นเน้นไปที่935นะครับ935มีโอกาสเบิ้ล99ครับมื้อนี้935 93 35 95ครับ ครับ ใส่เป็นแนวทางเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ก็มีเข้ามีหลุด เป็นธรรมดาแหล้วเนาะครับ เมื่อวานนี้สายวิ่งรูดก็ มีเฮแบบยาวๆเลยครับเพราะว่ามาถึง3หน่วยเลยเนาะครับ แต่ว่าสายเจาะบ่เข้าครับ ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ ที่คอมเมนต์มา คุยมาให้กำลังใจครับ มื้อนี้ก็คือสิเฮงสิปังอยู่คือเก่าล่ะครับ ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ แอดในเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ